ตอนนี้น่าจะโรงงานเลิกแน่เลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์ค่ะทุกคน
สบายดี
เราอยู่ที่
โอ้ยขายดิบขายดีคือเก่าเนาะ
ตลาด
อันนี้เขาเลิกงานแล้วเหรอ
ปลาปักเป้า
เออเลิกแล้วเลิกจักโมง
นี้หกโมง
หกโมงอ๋อ
อันนี้ไม่เท่าไหร่
โอ้ยป้าเป้า
ไม้ละสี่พัน
อืมเขาเขาโรงงานเขาเฮ็ดอย่างขายนะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอย่าง
ตลาด
เย็บผ้าอ๋อ
โรงงานเย็บผ้าใหญ่
โอ้ทำไมใส่เยอะจังเลย สบายดีแม่ค้าวันนั้นซื้อไปอร่อยมากนี่
จะได้ เออ
อืม นี่ก็มีข้าวปุ้นโอ้โห
ไปวันนั้นกินได้ไม่ทันใช่ไหม
กินได้ไม่ทันซื้อไปนิดนึง
อันนี้จะเป็น
โอ้มีสลัดมีขนมจีน
สลัด
อุ้ยเฮ้ยลงมาตอนนี้ดีอย่างเนอะเห็นของเยอะดีเนาะ
อ่า
เออเพราะว่าแม่ค้าไม่ร้อนด้วยไง โอ้มีหมู
ใช่อุ้ยพี่ชันดูนี่
อะไรครับ
อะไรปลาหมึก
ปลาหมึกไม่เคยเห็นปลาหมึกบอก
เอาไม่เคยเห็นแบบนี้
อ๋อไม่ยาก
นี่เป็นแผ่นใหญ่ๆเลยปลาหมึก
ปลาหมึกแล้วนะ ตรงนี้คือคือคนเขาว่าหลายเนี่ยเขาย่างอยู่ ไปตรงนู้นเขาขาย
ไหนล่ะร้านเด็ดร้านประจำ
ไหน ยังมองไม่เห็น
หาอยู่
คนเยอะคนเยอะเขาเพิ่งเลิกงานตอนหกโมง
อ๋อ
ไปทางซ้ายก่อนดิอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยมันต้องดูบรรยากาศรอบๆดิ นี่ไงจะเป็นเหมือนว่าอาหาร ข้าวแกงอาหารถุง
ไม่ได้ปอกไข่
อืม
กินเยอะมาก
อืม
เฮ้ยวันวันนี้ทำไมมันเยอะกว่าอ๋อวันนี้มันเป็น ไม่วันนั้นมันวันอาทิตย์ไง วันนี้มันวันวันจันทร์หรือวันอังคารวะเนี่ย ลืมนี่
วันทำงานนั่นแหละ
ดอก ดอกแม่ดอกแม่ บัวดอกแม่ แม่
แสดงว่าช่วงเอ่อหลังเลิกงานเนี่ยคนจะเยอะเขาก็เลยจะขายกันช่วงเย็นหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่วันนี้มันวันทำงานไง วันนั้นเรามาวันอาทิตย์
ก็ทำงานทุกวัน
นี่ผัก
นี่จะเป็นผักสด
มีผักมีอะไร โอ้ตรงนู้นก็เป็นโรงแรมหรืออะไร ฮะ
มันจะมีแค่ประมาณเนี้ย ก็คือเป็นตลาดเล็กๆมันไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่เลยแหละ
ประมาณกี่โมงเก้าประมาณ
ตอนนี้กี่โมง เออผมดูไม่ได้
อ่าโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋า
นี่ โอนปลาเป้า
ก็จะมีอาหาร
มันจากตรงทาง
มีผักเนาะ ผักสดใช้แอร์ดูจิ้มแตก
เป็นหลุมดินแบบเนี้ย
อืม โอ้ร้านนี้ขายรองเท้าแต่เหมือนว่าจะเก็บแล้วเนี่ย รองเท้าแตะ
มาวันนั้นของ
อ
มีน้อยมาก น่าจะมาก่อนเวลาตลาด
เหมือนแม่ค้ากำลังเก็บของ
อยู่ที่นี่แหละวันนั้น
ใช่มาซื้อแป้งในนี่แหละ ผักสดๆจากสวน
ใช่เยอะ ใช่ ครับ
เหมือนว่าจะแบ่งฝั่งเนาะแบบว่าฝั่งนี้เป็นอาหารเอ่อผักสด ฝั่งนู้นจะเป็น เอ่อข้าวแกงหรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่า
ไม่แบ่งอาจจะเป็นแบบว่าใครจะเกี่ยวกับจองจองพื้นที่
จองก่อนจองหลังเนี่ยเหรอ
ใช่ไม่แบ่งนะจากที่ดู
อืม
ทางนู้นมีผักก็มี
ช่วงเย็นๆเนี่ย คนจะคึกคักมาก เพราะว่าเป็นเวลาเลิกงานไง ร้านไหนอ่ะ ร้านที่ตำ
ห้าพัน
ตำอะไรนะ
แถวนี้
อยู่นี่
ร้านนี้เหรอ
เพราะว่าให้คนแรงงานได้ใช้เนาะ
เอ้า อันนี้ร้านวันนั้นนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่หนุ่นน้องนั่งอยู่นู่น
อ๋ออัน
น้องยังไม่ได้อาบน้ำเพราะชุดเก่า
อาบแล้วหากว่า
อาบแล้วบ่
หากมักเสื้อตัวนี้ก่อนหมู่
อ๋อวันหลังเอาซื้อสีอื่นน้ำเด้อ
อันอันนี้แม่เนาะ
แม่ ดูยายนู่นเหรอวันนั้นเราไม่เห็นยายเพราะยายกลางร่ม
แม่นแล้ว
ยายปิดไว้เหมือนกัน
ยายปิดไว้ ยาย
อันยัง
อันนี้เท่าไหร่นี่ สิบพัน ยี่สิบพัน สิบสองสองพันสองพัน
เออคึกคักนะวันนี้
เออถ้างั้นเอาสิบสองพันอันนึงก่อนแน่แล้วสั่งสิบสองพันอันนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดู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 
นี่จะเป็นทอดกล้วย
นี่
เหมือน อันนี้ก็เป็นทอดกล้วยเอ้ย
กล้วยก็ยังอยู่กล้วยคือเดิมบ่
อันนี้ทอดกล้วย อันนี้กล้วยฉาบ
อันเดิมบ่
อันนี้ไม่ใช่
วันที่ห้า
ว่าแม่ปลาดุกเนาะ ปลาดุกเอา
ปลาดุกปลาดุกตัวละตัวละสิบบาท ป่ะ
อ๋อตัวละสิบบาท
เออตัวละสิบบาทก็มีขาย
เพชรบอเพชรบอ
เพชร เพชรจ้ะ
เอาเผ็ดไว้
นี่ เออ
เอาบอ
อันนี้คุณแม่อ้าวคุณแม่เขาก็สวยเหมือนคุณลูกเขานี่เฮ้ยเฮ้ยต้องพูดว่าคุณลูกต้องสวยกว่าคุณแม่เออ
ไม่ใช่สิลูก ลูกสวยเหมือนแม่
เออ
แม่มีลูกหลายคนแล้วเด้ส้มหวาน
อ๋อมีลูกหลายคนอ๋อ เอาให้ลูกค้าก่อนก็ได้แต่ถ้าลูกค้าจะเอาอย่างอื่นอ่ะผมบ่รีบแล้วเด้อเอามาขายของน้ำแน่โอ้ย
ใช่
ช่วยแม่หน่อย
แม่ขายผู้เดียว
อือหือ อันนี้สิบสองพันน่าจะถูกที่สุดในเวียงจันทน์แล้วเนาะ
แม่
เจ้าอื่นเขาสามพันหมดแล้วเนาะอ๋อ
แม่แม่
อันนี้ที่ขายถูกเพราะว่าแถวนี้คนทำงานเนาะ เขาจะได้กินถูกๆหน่อยเนี่ยก็เข้าใจ
เอากำไรหน่อยเดียวไม่ได้เอาหลาย
อ๋อ
อันนี้พี่ชันเอา
อันนี้ฮะ
หนุ่มๆก็จะชอบร้านนี้เป็นพิเศษนะคะ
อันนี้ตำหยังครับผม
เนื่องจากว่าแม่ค้าสาวสวยนี้ถูกใจถึงกับต้องตามมาอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ตำปลาร้าบอ ตำบักหุ่งปลาร้าเนาะ อืม นี่มะกอกมะกอก โอ้โห
ยังสไลด์ขาดมือ
ฮะ อันนี้วันนี้ลูกสาวบอกว่าโอ้ยค่อยบ่สบายค่อยบ่ได้เที่ยวพับเฮ้ย แม่นบอ <laughs> ด้านไงบอกแล้ว
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปทำไมคุณแม่ไม่ให้น้องก็ไปน้องก็สายช่วยกลางวันแล้วนะ
ขายเครื่อง ไปก็ให้ไปน้ำอ้ายบ่ได้ไปผู้เดียว
อ๋อ
เวลาไปไป
เขาก็อยากไปกับผู้บ่าวเลยเนาะ
เออยังบ่มีผู้บ่าว้
โอ ย เพื่อนฝูงเด้ นี่
เฮ้ยพี่ชานอะไรเนี่ย
เอาไหน
อันนี้เนี่ย
ปากเป็ด
เอาเหรอ
ร้านอันนั้นน่ะไม่เจออะไรยำจีนยำจีน
ปากเป็ด
เอ้ยยำจีนบ่มา
ยำจีน ยำจีนบ่มา
อ่า
โอ้ขายดิบขายดีบ่มีของขายแล้ว
อืม
มันไปอันออกงานที่
อ๋อออกงานที่ไหนงานอาหารบ่
งั้นอยู่อัน
คิมแคมของบ่อ๋อ
ขายดีโย
นี่คุณแม่เขาก็หน้าตาเหมือนคุณลูกคุณลูกก็หน้าตาเหมือนคุณแม่เนาะ
เด้อ ดูไว้
แล้วจะเอาอะไรอีก
ดูคนในตลาดอุ้ยตกใจมา
เอาอะไรอีกครับพวกคุณ ดีปลาดุก
อืม
อย่าให้ไม่เด้ออย่าให้ไม่เด้อ
เมือกันเด้อตู้เมือกัน
นี่
จะเป็นเอ่อร้านตลาดในซอยนะคะทุกคนหน้าโรงงานเนาะโรงงานเย็บผ้า
บางปอนซิมหน่อย อ่าอร่อยอร่อย เอามือนี่แหละเพราะว่า
เอามือ
ค่อยๆนี่แหละเออ อุ้ย แล้วเราก็จะได้กินตำบะคุงแม่ของน้องเปิ้ล อือหืออร่อยอ่ะ
อืม
อร่อย
ไว้มาหลายมื้อ
เผ็ดดีเผ็ดดีเผ็ดดี
ได้แล้วล่ะ พอดีแล้ว
อืม หมูเผ็ดว่ะ เฮ้ยอย่ากินน้ำลายดิเฮ้ย
กลิ่นหอมนะเห็นไหม
ซิมปะ
บอบอบอเป็นอย่าง
อืม สิบสองพันเอาอะไรอีกเก้า
เอาอย่างนี้อีกเนาะ
อืม
กินแค่นั้นแหละ
เอาก็ต้องอุดหนุนเยอะๆหน่อยดิมาถ่ายร้านเขาอ่ะ
เอา
เอาตำกล้วยอีกบ่โอ้ตำกล้วยมัน
ตักไปคงนึงนะ
มันหลายโพด กินบ่หมด
เราไม่มีไอ้นั่นนะ
ที่ให้
บ่มีจานบ่มีชามเนาะ
อันนี้ห้องป่ายัง
เอ๊ะโฟมนี่ได้ไหม
โอ้เอ้ยเขามีโฟมให้
ปลาทู
แม่ปลาทู
ก็ก็เราเอาปลาไปคนละตัวป่ะ เอาปลาสักสามตัวเด้อเนาะ
แล้ว แล้วแล้วปลาทูนี่ไม้จะไม้เท่าไหร่
ปลาดุกอ่ะปลาดุกน้อยอ่ะ น่ารักดีไปดูปลาดุกน้อยไปดูปลาดุกน้อยนี่
กินเลย
สิบพัน
แม่
กินเลยกินเลย
ไม้ละพัน
เอาไหม
ไม่ไม่ไม่
ได้สามตัว
เอาสามตัวสามตัว
ฮะ
สามตัวมีมีข้าวเหนียวปะ
ข้าวเหนียวได้ไหม
เอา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 ข้าวเหนียวสักเท่าไหร่ดี
ข้าวเหนียวอยู่ร้าน
เท่าไหร่
เอานิดเดียวพอน่ะ
คนละร้านเนาะ
คนละร้าน
คนละร้าน
คนทอด
อย่างผมมันข้าวเหนียวมัน
ข้าวเหนียวตั้งห้าพันก็ขายป่ะ
ขาย
เอาเอาข้าวเหนียวตั้งห้าพันเด้อเอาเอาบวกบวกร้านนี้เลยเด้อ
ตัวข้าวเหนียวห้าพันแม่
แม่
ข้าวห้าพัน
เอาอย่างอื่นอีกป่ะ เอาเอาเอาอย่างอื่นอีกป่ะ
เพราะว่าเอา
พอแล้ว
เอาแค่นี้เนาะเพราะ
ตำพอแล้วว่าตำกล้วย
เพราะ
ผมจะแตก
เพราะเมื่อกี้ไปกินปิ้นแบมา
พอแล้ว โอ้
โอ้พี่จันโอ้โห
ทีมลาย วันนี้มาอุดหนุนอุดหนุน
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
จบเร็วแท้